สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นั่งทาน hot cross bun ค่ะ ยังเหลืออีกขนาดนี้ค่ะ เพื่อนทำมาให้ค่ะวันเกิด เขาทำขนาดนี้ แถวอย่างนี้นะคะ อีกแถวหนึ่งประมาณนี้ค่ะ สามอัน สามถ้วย อันนี้อันสุดท้ายแล้วค่ะ เสียดายค่ะ พยายามทานให้หมด ลูกกับแฟนคงเบื่อไปแล้วค่ะ ก็เลยไม่ทาน แก้วเสียดายก็เลยเพื่อนอุตส่าห์ทำมาให้ วันเกิดค่ะ ให้ดู คาร์ดกับดอกไม้ แล้วก็ลูกสาวคนโตเขาก็ให้ card สวยมากเลยอันนึง แล้วก็น้ำหอมค่ะ ยังไม่ได้เปิดเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงมั่ง อืม hot cross bun เนี่ย คนสูงสูงวัยจะชอบ หรือของคนอื่นอาจจะชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่หญิงแก้วชอบค่ะ มันเป็นขนมปังนะคะ แล้วมันก็มีลูกเกด มีลูกเกดอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็หวานหวานนะคะ ทานกับชาจะอร่อยค่ะ ทานกับกาแฟก็ได้นะคะ อืม หญิงแก้ว ไม่รู้จะทานอะไรค่ะ เออ มานั่งทานนี่เดี๋ยวมีอะไรจะโชว์ค่ะ มือ ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นอีสเตอร์นะคะ สามีเขาก็ซื้อไข่มาให้ค่ะ อันนี้รู้สึกอันนี้ลูกสาวคนเล็กเขาจะเอานะคะ เป็นกระต่ายแล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ อยู่ข้างใน แล้วก็อันนี้เขาบอกอันนี้จะให้แม่ จริงๆแม่ไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ว่าแฟนเขาก็ซื้อมาให้ทุกปีค่ะ อันนี้ก็ไข่ใบใหญ่แล้วก็มีมีชิ้นเล็กๆอยู่ข้างหลังแบบนี้ค่ะ อันนี้ของแม่ แล้วก็อันนี้คนกลางเขาเอาอันนี้ รู้สึกคนโตเขาไม่เอาค่ะ ก็เลย จริงๆแล้วแม่ชอบอันนี้นะคะ ชอบลินดอร์นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เนี่ยนะคะ ช็อกโกแลต เราก็จะมาทานกันนะ ช่วงอีสเตอร์ แล้วก็อีสเตอร์นี้ก็ มันก็อะไรนะคะเขาก็ทุกคนก็จะรู้จักในเรื่องการที่ ซื้อไข่มาใช่ไหมคะซื้อไข่ช็อกโกแลตไข่มาลูกเล็กๆแล้วก็ไปซ่อน นะคะแล้วก็เด็กๆก็ถือตะกร้าคนละใบแล้วก็ไปวิ่งนะคะเก็บว่าใครจะได้เยอะกว่าที่บ้านจะทำทุกปีค่ะแบบนั้น แต่ว่าถ้าไปบ้านย่านี่จะสนุกค่ะเพราะว่าย่านี่สวนเขาจะใหญ่มากนะคะ เขาก็จะซ่อนไว้ทั้งในบ้านด้วยทั้งรอบหนึ่งนะคะหาในบ้านเสร็จแล้วก็ไปซ่อนในสวน บางทีก็หานานมากค่ะในสวนเพราะว่ามันมันแล้วแต่คนซ่อนเนาะเขาจะไปซ่อนตรงไหน คือก็หาไม่เจอบางทีถ้าช่วงร้อนๆนี่ ช็อกโกแลตก็ละลายก็มีค่ะ <laughs> หาไม่เจอพอมาเจออีกทีละลายนะคะเหมือน อีสเตอร์ ถ้าช่วงไปบ้านย่าเนี่ยเขาก็จะมี มีแข่งมีแข่งเป็ดค่ะ มันจะมีแม่น้ำ เล็กๆแล้วเขาก็จะ เราก็จะซื้อตั๋วนะคะมันก็จะมีเป็ดแต่ละตัวมันก็จะมี number ของมัน เราก็จะไปซื้อเหมือนซื้อเหมือนซื้อ ซื้อมันเป็นใบเล็กๆอะค่ะ บัตรเราก็ไปซื้อใส่ชื่อนามสกุลเราแล้วก็เบอร์โทรเนาะ แล้วว่าเราจะเบอร์ไหนเบอร์ไหนเอากี่เบอร์รู้สึกเบอร์ เบอร์ละปอนด์หรือยังไงหรือว่าสองเบอร์ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้ แต่เราไปทีไรก็ซื้อเป็นสิบยี่สิบปอนด์เหมือนกันค่ะนะคะซื้อไปเยอะ แล้วเราก็พอถึงเวลาเขาก็เป่าแตรแล้วเขาก็จะเทเป็ดเยอะมากค่ะจำนวนที่คนเขาซื้อเนาะเทลงค่ะแล้วช่วงนั้นมันจะเป็นเป็นแม่น้ำตื้นๆค่ะมันก็จะไหลมาใช่ไหมเขาจะเทอยู่ข้างตรงข้างบนนู่นตรงที่อะไรนะคะ ที่น้ำมันจะไหลลงมาใช่ไหมคะก็เทลงมาทีนี้ก็ เป็ดมันก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปไกลเราก็คอยตามดูเผื่อจะเจอของตัวเองนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะกดเป็นแป๊บนึง วันนี้ทำพายค่ะพายสำเร็จรูปให้แฟนกับต้มผักนะคะแล้วเราเราก็มาคุยเรื่องเป็ดต่อเสร็จแล้วก็ก็จะไปจนถึงที่กำหนดนะคะที่ว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็จะดูว่ามีเบอร์ใครถ้าใครชนะ นะคะมันก็จะมีชนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์แล้วก็มีรางวัลปลอบใจอะไรมานิดหน่อย รู้เอ่อรู้สึกเคยเคยชนะครั้งหนึ่งค่ะได้แบบไข่ กล่องใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็ได้อะไรไม่รู้แล้วก็เป็นช็อกโกแลตเป็นตัวบ้านมาอีกอันนึงก็เลยรู้สึกจะ win แบบ ได้ที่หนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ นอกนั้นก็จะได้แบบเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆมาก็รู้สึกจะครั้งสองครั้งแค่นั้นเองนะคะจะทำทุกปีค่ะ แต่มีชนะอยู่แค่แค่ครั้งนั้นนะครั้งเดียวถือว่าโชคดีมากเลย เพราะว่าคนเยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าคนน้อยๆนะ คนแบบเป็นร้อยเป็นพันคนเลยค่ะ ไม่เป็นพันเป็ดเลยเนาะ เพราะว่าเขาเทมาเยอะ เพราะคนก็ซื้อเยอะ แล้วเขาก็เอาเงินเนี้ยไปช่วย ทาง church นะเขาก็เอาเงินนั้นไปช่วยมูลนิธิ church อะไรพวกนั้น ก็เหมือนเป็นการทำบุญค่ะ ก็เลย เนี่ยค่ะ มันก็เลย พออันนี้รู้สึกอีสเตอร์ปีนี้ก็รู้สึกอ่ะวันที่สี่นะคะ วันที่สี่เดือนสี่นะคะ Easter Sunday เนาะ แล้วก็อีสเตอร์นี้คนเขาก็จะมาจะถ้าคนที่เขาอะไรนะ ที่เคร่งศาสนาหรือคนที่เขานั่นมาเขาก็จะไป church กันเนาะก็จะไป church กัน แล้วก็จะไป สวดไปร้องเพลงเขาจะมีการร้องเพลงทำอะไรกิจกรรมที่ church ด้วย ซึ่งถ้าไปบ้านย่าเนี่ยย่าเขาจะพาลูกเราไป ไปร้องเพลง แล้วเขาก็จะซ้อมเพลงเพราะลูกเรียนร้องเพลงอยู่แล้วนะคะเขาก็จะร้องเป็น บางเขาก็จะให้เอาเครื่องดนตรีไปไวโอลินหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไปแสดงโชว์ให้คนใน church ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปร้องเพลงอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ร้องกันเป็นกลุ่มบางทีเขาก็ร้องเดี่ยวนะคะก็แล้วแต่ บางทีก็ไป ร้องประสานเสียงกับเขานะคะแล้วก็เขาก็จะมีการ บางคนเขาก็ลาเขาก็หยุด งานมาเพื่อจะมาสังสรรค์กับ พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนฝูงแล้วก็ก็จะมี ทำกิจกรรมร่วมกันบางคนก็มาทานข้าวข้าวเย็นแต่ก็เอาข้าวเย็นแบบเร็วๆหน่อยนะคะแป๊บนึงลืมเปิด บางคนเขาก็มา have Sunday lunch ค่ะบางทีก็ช่วงประมาณบ่ายโมงเขาก็ กิน lunch มื้อใหญ่เลยก็กินเป็นมื้อเย็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วเขาก็ไปเดินกันเนาะไปเดินออกกำลังกายให้มันย่อยกันเพื่อนฝูงมากันถ่ายรูปกันมีปาร์ตี้อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เด็กๆก็จะมีกิจกรรม ซื้ออะไรนะคะเป็นรูปไข่มานะเป็นพลาสติกรูปไข่มาหรืออาจจะไม่ใช่พลาสติกอาจจะเป็นปูนก็ได้แล้วเราก็มาทาสีกิจกรรมของเขาก็คือทาสีไข่ นะคะแล้วก็ ทำอะไรนะบิสกิตเป็นรูปกระต่ายนะคะทำเป็นรูปกระต่ายแล้วก็บางทีเขาก็มาวาดรูปเล่นสติกเกอร์อะไรอย่างนั้นนะคะก็คืออะไรที่เกี่ยวกับอีสเตอร์เกี่ยวกับกระต่ายเนี่ยนะแล้วก็อะไรนะแล้วก็ก็บางคนเขาก็มาปลูกต้นไม้ค่ะบางคนเขาก็บอกให้ให้ชีวิตใหม่โดยการปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บไว้แต่ละปีแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางคนเขาก็ อะไรนะ decorate hat เออนึกได้เดี๋ยวของลูกมีเดี๋ยวไปเอามาให้ดูค่ะ อันนี้ อันนี้จะทิ้งแล้วค่ะ แต่นึก นึกได้ก็เลยเออเก็บเอาไว้ดีกว่าเนาะไว้เป็นที่ระลึกเพราะลูกไม่ได้ทำและอันนี้สมัยที่ลูกเล็กๆนะคะ ช่วงอีสเตอร์ก่อนที่จะ วันสุดท้ายหรือวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอถ้า Easter Sunday เขาก็จะมีการแสดงที่โรงเรียนนะคะ มีการโชว์ ก็จะมีร้องเพลง ครูจะเรียนเปียโนครูเด็กๆร้องประสานเสียงเต้นอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็วันนั้นก็เราก็จะได้ไม่เราไม่ต้องเขาไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะ เขาจะใส่เสื้อผ้าแล้วเขาก็แต่ง decorate อะไรที่เป็นสีเหลืองเป็นรูปนกเป็นรูปไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะเป็นรูปตัวไก่อะไรเงี้ยมาแปะเป็นหมวกแล้วเขาก็ใส่ในหมวกเนี่ยค่ะไป ไปโรงเรียน <laughs> เนี่ยค่ะ นะคะอันนี้เป็นรูปอันนี้ก็สวยดีค่ะเนี่ย นะคะแล้วก็อันนี้ก็ อันหนึ่ง นะคะ เนี่ยอันนี้อะไรนะ Happy Easter เขียน Happy Easter ตรงนั้น นะคะก็ สวยค่ะ ของผมนะใบนี้ก็อีกใบหนึ่ง อันนี้ไม่รู้เป็นของใครของใครนะจำไม่ได้ละเพราะลูกสองคนไปโรงเรียนเดียวกัน ก็หัวอืม นี่ก็น่ารักดีนะ เนี่ยค่ะอันนี้เขา decorate เป็นไข่ อ่าเป็นไก่อะไรสีเหลืองเป็นกระต่าย เนี่ยกระต่าย เป็นกระต่าย <laughs> อืม อันนี้ก็เป็นกระต่ายเหมือนกัน แล้วก็ decorate ชอบอันนี้ ชอบอันนี้จะให้ดูอันนี้ เป็นเขาทำเป็นอะไรนะ เป็นเน็ตเป็นอะไรนะเป็น เขาเรียกอะไรนะที่ที่ที่นกเออรัง รังนกอะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเป็นรังนกแล้วก็มีไข่ <laughs> มีไข่ เอออันนี้ก็มีอันนี้ก็มีลืมให้ดู อันนี้ อันนี้ก็มีเหมือนกันเอออันนี้ก็เป็นรังเหมือนกันเนาะนี่เป็นรัง แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบ เนาะ เนี่ยค่ะ อีสเตอร์ นะคะอันนี้ก็ เอาเกร็ดความรู้เรื่อง อ่าวันอีสเตอร์มาฝากนะคะ แล้วก็ อีสเตอร์ของที่นี่นะคะก็อีสเตอร์เขา เขาทำอะไรมั่งเนาะแต่ที่เราทำประจำก็คือซ่อนไข่เนี่ยค่ะทุกครั้งง่ายที่สุด แล้วก็ทำไอ้คุกกี้นะคะ นะคะกิจกรรมทำร่วมกันแล้วก็หลังจากทานอะไรเสร็จถ้าเราไม่ไปเดินเราก็มาเล่นเกมค่ะเอาเกมนั่นเอาเกมนี่มาเล่นด้วยกันนะคะก็วันนี้ก็ อยากจะทาน ทานในนี้ต่อเย็นแล้วค่ะ ยังไงก็เอาเกร็ดความรู้มาฝากแค่นี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ